สวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบกับผมช่องตุ้ยพาเลาะเช่นเคยครับวันนี้เราก็ มาอยู่ที่เขื่อนลำตะคองแล้วครับผมบริเวณที่ผมนั่งอยู่นะครับจุดก็ ใต้ต้นไม้ครับอากาศค่อนข้างอาจจะร้อนครับผมพอดีก็มานั่งพักก่อนครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านครับผมเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศลำตะคอง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมดูครับผมว่า เป็นแบบไหนครับฝั่งนี้ก็น้ำขึ้นนิดหน่อยครับ เขื่อนลำตะคองครับ ฝั่งที่เห็นก็เป็นทางด่วน ครับวันนี้เราก็มาอยู่จุดอยู่ในครับ ป่านะครับในป่าในดงครับผมนั่งพักผ่อนครับ ครับเรามาถ่ายบรรยากาศ ให้ท่านชมได้รับชมก่อน ก่อนเราจะเดินทางกลับบ้าน ครับหลายคนก็ ทำงานอยู่ไกลครับก็ไม่มีโอกาสมาเขื่อนลำตะคองครับถ้าใครดูคลิปนี้ครับก็ลืมกดไลค์กดแชร์ ครับขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อครับผม ครับ ดูกันหันลมใหญ่ครับกันหันใหญ่ แดดดีมากเลยครับวันนี้ครับ แดดค่อนข้างจะดี ดีนะมันเชิงมีลมหน่อยครับ วันนี้ผมพาเลาะไปทั่วเลยครับเป็นวันหยุดวันพักผ่อนด้วย เหมือนไม่ได้หยุดอีกครับ <laughs> ตากแดดนานดำนาปีไปแล้วเนี่ย ครับ ในการทำคลิป ครับ กันหันใหญ่ ซูมดูก่อน4 โมงแล้วมั้งเนี่ยครับ ขึ้นลำตะคองก็น้ำก็ ขึ้นทีนิดทีละน้อยครับไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนครับ โอเคครับผมไป ภาพอาจจะสั่นหน่อยครับท่านผู้ชม วันนี้เราพาเลาะไปทั่ว ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ บาย วันนี้เราจะ เดินทาง กลับแล้ว นี่แหละ เอาบรรยากาศไปฝากพี่ๆนาๆครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยครับ ว่าเราใช้โทรศัพท์ถ่ายครับก็กล้องไม่ได้ถ่าย ครับทางขึ้นชัน นี่4 โมงแล้วมั้งครับ แล้วก็เดินทางกลับบ้านอีก แล้วก็ได้ไปอัพคลิป ต่อหม้อรถไฟความเร็วสูงครับ ครับ อยู่ใน ร่มก็เย็นอยู่กลางแดดก็ร้อน บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวผมพักก่อน นี่ก็มาผ่อนคลายครับ ก็ไปหาวันหยุดหาอยู่หากินหาตีปลาครับ ก็ไม่ได้สักตัวเลย มีแต่ปลาแห้วครับ ผ่อนคลาย กลายเป็นเหนื่อย อากาศมันร้อนครับปลาหายากด้วย ที่ดักปลา เมื่อย แค่เดิน ขึ้นไปนี่ก็เมื่อยแล้ว ฝั่งนั้นก็เป็นคลองอนันต์จิตครับอยู่คลองอนันต์จิต ด้านหลังสถานีทางรถไฟ เดี๋ยวพาไปดูกระต๊อบบ่ายมีใครอยู่ไหม ฉันมาทำอะไรที่นี่ กระต๊อบศาลาพักใจ ก็ แคมป์คนงานครับ คนงานก่อสร้างครับ แคมป์คนงานก่อสร้าง ครับมาเก็บบรรยากาศตอนกลับบ้าน ครับแล้วก็ อีกสักพักเราก็ให้คลิปมัน7 นาทีก่อนแล้วก็ปิดคลิปแล้วก็กลับบ้านดีกว่า ครับ6 นาทีก็พอ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ ถ่ายคลิปแล้วครับผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว ครับ ครับผมจะเดินทางกลับบ้านแล้ว ทางกลับผมก็ โคตรชันเลยครับ ไปเดินขึ้น อึ๊บ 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 เดินขึ้นเขานี่ก็ เหนื่อยคือกันครับ ไป โอเคครับผมถึงที่จุดหมายแล้ว อันนี้ก็เป็นสถานีของสนามจิต ผมนี่มันรถผมก็จอดอยู่ จุดนี้ครับ โอเคครับผม ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับผมคลิปนี้ผมก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับก็สวัสดีครับ